สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผานพรวนมือสองจากค่าย CMT ค่ะ นี่ค่ะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยๆจาก CMT นะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนหกใบยี่สิบสี่บัวสิบนะคะ เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยค่ะ ดูตัวโครงสร้างผานนะคะ ตัวโครงสร้างผานนะคะ ไม่มีรอยออกดามค่ะ นี่ค่ะ ตัวโครงสร้างไม่มีรอยออกดามนะคะ สีสันเดิมๆค่ะ ตัวนี้นะ ตัวใบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นใบเดิมอยู่นะคะ เป็นใบจาก CMT ใบเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะ เดี๋ยวปิ่นวัดให้ดูนะ ตัวใบนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึง เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ใบเหลือประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นผานบัวสิบนะคะ หก ยี่สิบสี่ บัวสิบ จาก CMT ค่ะ โครงสร้างดีนะคะ ใบดีค่ะ ตัวคัดท้ายสวยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีสันเดิมนะคะ ราคาไม่แพงนะ พวงนี้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใส่คูโบต้า สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ ใส่ยันมา สี่เก้าสี่ห้าห้าหนึ่ง ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปได้เลยค่ะ สำหรับพวงนี้นะคะ โครงสร้างสวยนะคะ ตัวนี้นะ สภาพดีค่ะ สีสันเดิมนะคะ ใบเดิมจาก CMT นะคะ พวงนี้นะ นี่ค่ะ สีสันเดิมใบเดิมค่ะ พร้อมใช้งาน ราคาเพียง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับ หก ยี่สิบสี่ บัวสิบ จาก CMT มือสองเรามีเข้าแล้วนะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ราคาพวงนี้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ